สวัสดีคนดูทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องผมอีกแล้วนะครับ ผมวันนี้ก็ วันดีนะครับ ก็ชวนแม่มาทำบุญนะครับ ผมที่นะครับวัดสมานมิตรวัดใกล้บ้านผมเป็นวัดดังของอำเภอเฉลิมพระเกียรติ แถวบ้านผมนะฮะประจำโคราชนะครับ ผม บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละครับ เงียบสงบดีครับผม นี่ก็
เป็นงานธรรมดาคนไม่ค่อยมาที่นี่
ครับ มีนะครับ
ออกไปแล้วไป
อันนี้ก็ จะมีปลาไหลนะครับปลาไหลคู่หนึ่งแล้วก็มีนกคู่หนึ่งนะครับ ก็เลยซื้อ ซื้อแบบว่าซื้อแบบยกเป็นชุดมาเลยนะครับ ผม ชุด
ก็จะได้ออกไป
ชุดไอ้นี่
เป็น
ชุดชุด
ธรรมชาติแล้ว
ผมผมผมซื้อมาเป็นชุดหนึ่งร้อยนะครับ ส่วนอีกชุดหนึ่งเป็นชุดใหญ่เขาขายสองร้อยนะครับ อันนี้ก็ มากับแม่แล้วก็หลานๆนะครับ ผม โอเคครับ ไปทำบุญกันดีกว่าครับผม
เอ้ย ได้ก็ได้
ไปก็ จะมาทำการปล่อยนกก่อนนะครับ
เอา บ่ปล่อยข้างจูงบุให้มันบินไป
ฮะ
ยืนปล่อยบ่หรือว่าปล่อยนั่งปล่อยอยู่
ไปเด้อวันนี้
เยะอย่าไปอีกนี่มันคือมืดเถอะ
ไป
ไปเด้อ ใหญ่เขาได้จับได้เด้อไปอ้าวอย่ามาบินอยู่นี่ไหมล่ะหุ่นออกไปหุ่น อืม เสียง
สองสี่ ผมจะไป แม่ ข้างล่าง อ่า
อืม ไปล่ะ
ปลาตะเพียน อ่า
กินปลาไหลติ
ไม่รู้ อ่ะ
โอ้
เด้อครับ
อืม
เราอนุโมทนาบุญด้วยกันเด้อครับผม คนดูอะไร
อืม
นะครับ ก็จะทำการปล่อยเลยนะครับ
สาธุ
ครับ
อยู่ดีมีแห้งจะเอออย่าความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ผู้พอแต่สิ่งที่ดีงามล่ะต่อไปนี้ เด้อ
ก่อนจะลงทางทำงานที่ตายนะครับผม
ลงงานทำการทำงานกันให้พออ้าวเอาเอาเอา
โอ้โห
ห่วยอี ห่วย
ปลาดุก
มันสิบ่กินปลาไหลซะบ่
แล้วโคตรใหญ่
เอาไปปล่อยไปวะ ฮะ ก็ให้ไปปล่อย
โอเคครับ
เมื่อกี้ไม่เห็นมันเป่า
ต่อไปก็จะมาทำการปล่อยปลาไหลนะครับ
อืม
ปลาไหลก็จะมีคู่หนึ่งพอดีนะครับผม นะฮะ
มัน
บรรยากาศตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามจะสี่โมงเย็นแล้วล่ะครับพี่น้อง นี่นะครับ
เบี้ยไปทางน้ำเลย
บรรยากาศรอบๆ
ปลาหลายๆอยู่ตรงนี้
เมื่อกี้ไม่เห็นเห็นหนวดมันด่า
ผู้ใด ปลายังกับมาปล่อยกันอยู่นี่ว่ามันเป็น แสนเป็นล้านตัวจังซี่
บ้านบ้านเขา
ด้านหลังผมนู่นจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรว่าเป็นสวนพญานาคนะครับผม อันนี้เป็นสร้างเสร็จประมาณ น่าจะเป็นถ้าจำไม่ผิดผมก็น่าถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นช่วง ต้นปีครับต้นปีนี้แหละครับผมแต่น่าจะเป็นช่วงหลังสงกรานต์มานะครับฝั่งนู้นนะครับ เป็นสวนเป็นสวนของเจ้าปู่ศรีสุโธนะครับ เป็นสวนของพญานาคนะครับตรงนู้นก็จะเป็น ศาลาเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ นะผมซูมให้ดูชัดๆเลยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบคลิปไว้แค่นี้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับ ฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับผมจะเอทำไปเรื่อยแล้วก็ TikTok นะครับผม ดับเบิล เอ ช่องสำรองนะครับ อันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับผมขอบคุณทุกการรับชมนะครับ